อ๋อ
สุดยอด
มัน
สายหัวเลยนะ
สุดยอดไปลูก
เดี๋ยว
อย่าเพิ่ง say no
ครับผม
นะฮะเป็นเพลงที่นิวจิ๋วไม่กล้าฟังเลย
ทำไม
เพราะนิวจิ๋ว no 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 no
นอนเยอะไปหน่อย
no เยอะมากนะฮะมีคนหนึ่งที่ชอบ no เหมือนกันผมเคยได้ยินเขา no เบาๆพัชชา
อะโนอะไรไงคะ เออ
เชิญพัชชาด้วย
เรียนเชิญค่ะ
คุณแจ็คได้ยินคำว่า no จากดิฉันอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคนอื่นดิฉัน say yes หมดนะคะ
นี่
ใช่สิ
น่าสงสารพี่แจ็คนะคะวันนี้
ขอโทษค่ะโอ้
ใช่สิ เธอมันเลือกนี่
โอ้
ใช่สิ
โอ
ฉันมั้น
อะไรอะไรอะไรอย่าพูดเดี๋ยวเข้าตัว รักนะคะรักนะคะโอเคค่ะ
นะฮะอ่ะนะครับก็ถือว่าเป็นอีก2ท่านนะครับที่ให้เกียรติกับงานในวันนี้นะฮะ True Visions Anywhere
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับพูดถึงเรื่องราวของ True Vision ก่อนเลย
อืม
2คนนี้ก็แน่นอนครับได้ดูผลงานของตัวเองก็มีนะฮะช่องต่างๆให้ติดตามด้วย
ค่ะ
งานของทั้งไบรท์และก็พัชชาเอง
อืมใช่
นะฮะอย่าง AF Channel
ใช
นะฮะก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งที่เราได้ดู
่
MV
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เพลงของเหล่าบรรดาศิลปินจาก True Fantasia
ค่ะ
สองท่านแหละครับประสบการณ์เจ๋งๆเกี่ยวกับ True Vision เป็นยังไงบ้าง
ต้องเล่านิดนึงเกี่ยวกับเรื่อง HD นี่แหละคือปีที่แล้วเนี่ยมีนัททิวมีพี่บอยพิษณุแล้ว
อืม
ครับ
ก็พัชได้มีโอกาสเข้ามาในบ้านน้อง AF9
อ๋อจำได้จำได้
เกิดความทิ้งน้องน้อยขึ้นมากมาย
ทำไมอ่ะ
คุยกันในหมู่คนมีอายุ3คน
ทำไม
ซึ่งนัททิวเนี่ยไหวตัวไปก่อนจริงๆจริงๆดูดีไปแล้วดูดีอยู่แล้ว
อ่ะ
ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าถ้ามันเป็น HD มันจะต้องชัดมาก
อ่า
เขาจะเห็นความจริงนะ <laughs> แล้วยิ่งเปรียบเทียบกันกับน้องๆ AF9 เนี่ยนะคะยิ่งเห็นความต่างกันเข้าไปอีก
โอ้โหแต่ว่าในบ้านผมไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยนะ
ก็นั่นไง
นี่ขนาดหน้าสดนะ
แล้วขนาด นั่นไง ดิฉันนี่โอ้โหโบกนี่หนายิ่งกว่ากำแพงข้างบ้าน <laughs> ก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะแต่ว่ามันชัดจริงๆแล้วพอกลับมาเช็คงานตัวเอง
อืม
เช็คงานตัวเองหน่อย
ก็
เป็นอย่างที่คาดไว้
วันรุ่งขึ้นดิฉันซื้อครีมเลยค่ะ <laughs> ดิฉันซื้อครีมเพิ่มเลย
นะฮะ
พอรู้สึกว่าจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วทีวีชัดขึ้นเรื่อย
นั่นไงมันเหมือนกับการเราได้ดูตัวจริงๆของเขาเวลาเราดูแบบ
ๆใช่
HD นะครับคือจะมีริ้วรอยก็คือเหมือนได้เจอตัวจริงเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้เห็นทุกรูขุมขนเลยเนี่ย
รูเยอะซะด้วยสิในรูขุมขน
โห จับมือ
อย่าเอามือมาแตะ
เยอะ
ทำไม
เดี๋ยวหนอนออกมาสวัสดี นะฮะ
ค่ะ
นะก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นนวัตกรรมนะครับที่ทำให้คนดูมีความสุขแต่ทำให้คนที่อยู่ในกล้องเนี่ยต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ
นะฮะอย่างไบรท์เองครับ
ดูแลตัวเองไหมคะ
ประสบการณ์เจ๋งๆดูแลตัวเอง
ของไบร์ทนี่ประสบการณ์กับ True HD ใช่ไหมฮะแบบ
ครับ
ช่อง HD นี่ส่วนใหญ่ไบร์ทจะชอบดูแบบพวกกีฬาอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แบบบาสเกตบอลอะไรอย่างนี้ฮะ
อ่า
ก็
มี NBA ด้วยตอนนี้
อ่า ดูปุ๊บฮะผมตอนแรกผมว่าเออ HD ใช่ไหมมันน่าจะชัดมาก
อ่า
โอ้โห มันชัดจนแบบคมมากอะพี่
มันยิ่งกว่าชัดอีกนะ
คมแบบแสบตา ดูตาจะบอด
แกดูไกลๆดิแกไม่ได้ดูใกล้ทีวีหน้าตาบอดดิ
ไม่แต่มันชัดมากจริงๆชัดมากจริง
เออใช
นะฮะแล้วก็กลายเป็นแบบพอเราดูแล้วเราติดเลย
่
ติดเลยฮะ
นะฮะเพราะว่ากลับมาก็อยากเปิด HD ดู
อัน
ค่ะ
นะฮะ
นี้ช่อง HD ที่ว่าชัดแล้วตอนนี้ True Vision Anywhere ก็ดูช่อง HD ได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
นะนี่
นะฮะ
พัชชาบอกว่ามี True Vision Anywhere ใช้อยู่แล้วด้วย
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วทุกวันนี้การจราจรแน่นเหลือเกิน
เป็นยังไง เออถูกถูก
นะคะ บางทีเนี่ยจอดอยู่กับที่มี Wi-Fi โผล่มาปุ๊บ
อ้าวผิดกฎหมายเนี่ยอย่างเงี้ย
บ้าฉันอยู่นี่ True Vision Anywhere อย่าง นี้
True Vision Anywhere ดูแล้วก็มีคนขับรถให้
อ๋อ อ่า
เออ อย่างนี้
เอาแล้วเหรอ
ก็ดูได้
แตกเลยนั่งแท็กซี่ ปะโถทุกวันนี้ไม่มีรถแล้ว
อื
เออ
ม
ว้าย
อ่ะ
ปะโถแต่ว่ามันดูได้ทุกที่จริงๆค่ะขนาด
จริงจริง
ครับ
แบบอยู่บนถนนยังดูได้เลย
ใช่ไหมไม่เบื่อด้วยนะดูเช็คไปดู music ตัวเอง
อืม ใช่ค่ะ ก็เนี่ย
MV ตัวเองไว้
บางทีก็ดูรายการที่แบบมีวีเจ
อ๋อรายการอะไรอ่ะ
จัดรายการอะไรอย่างเงี้ย
รายการอะไรเนี่ย
หล่อไหม
ดิฉันติดตามคุณซานิ ค่ะถ่ายช่อง True Music ค่ะ
เออ
ค่ะ
ร่วงลงไปเลยเหรอคะ
แม่ เล่นถึงสิ้นเลยทีเดียว
แต่เขาผูกพันกันนะ
ผูกพันกันจริงๆนะฮะ
คู่นี้โอเคค่ะ
ค่ะ
อ่ะส่วนของไบรท์นะฮะพอมี True Vision Anywhere ชีวิตเราดีขึ้นไงบ้างครับ
อ่า
ก็อย่างว่าฮะดูได้ทุกที่เลยครับผม
ค่ะ
เข้าห้องน้ำ
ก็ดูได้เฮ้ย
ห้องน้ำ
ก็ดูได้
ดูได้จริงๆดูได้
สนุกจนลืมเลย
แต่เวลาจะล้างอะไรก็ต้องวาง
ลืมอะไรคะ เว้นอะไร
อ๋อก็เข้าห้องน้ำอยู่ไงก็สนุกจนลืมไง
อ๋อ
สนุกจน
สนุกจนลืม
ลืมล้างเลย
คือดูจบ
ดูเสร็จใส่ออกมาเลย
สวมออกมา
ไม่ เปลี่ยนเรื่อง
แม่เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ลืม
คุณคะคุณแจ๊คคะอันนั้นมันคุณละค่ะไม่ใช่ไบรท์ละ
ไม่คุณแจ็คไม่เคยลืมค่ะคุณแจ็คไม่เคยล้าง
เพราะว่า
มันเป็นนิสัยไม่ล้างอยู่แล้ว
เฮ้ย ถ้าเกิดไม่ล้างแต่เริ่มต้นนี่ป่านนี้พอกไปเลยโอ๊ยตายก็ว่าป่ะเนี่ยฮะ
อะไร เออ เอออะ
นะฮะก็แต่จริงๆก็ตอบโจทย์ชีวิต
มัน
ดูได้ทุก
ของเรา
อย่างนี้
ที่ทุกเวลา
มันยังไง
ค่ะ
เริ่มรู้ครั้งแรกก็คือตอนไปเต้นแข่งลีลาศ
เออ
อ๋อ
ตอนไปเต้นลีลาศอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปกระซิบกันสองคนนะ
นี่เขาคุยความลับกัน
เราก็อยากดูผลงานเราเอง
เราต้องมีการเช็คเทปนิดนึง
เราไม่ได้ยินอะไรเลย
ใช่
ค่ะ
ครับ
ก็พอเต้นเสร็จปุ๊บ
ครับ
มานั่ง
ครับ
มานั่ง
ขอพี่ข้างๆพี่ส้ม
เออ
ขอดูเต้นลีลาศหน่อยดิไปเต้นเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ผมเข้า True Anywhere
เป็นไงฮะ
ก็กลับหลังเฉย
ตกใจ
ตกใจ
บ้านไบร์ทยังใช้คำว่ากรออยู่นะคะ ดิฉันว่าดิฉันเนี่ยหนักแล้วจริง
เขาเรียกว่ารีวาย
เอาไปสับใหม่นะฮะ ไม่รู้
ค่ะ
ครับผม
คือย้อนกลับไปดูได้
นี่
ย้อนกลับได้
ด้วย
ใช้คำว่ากอ
ค่ะ
และทุกวันนี้ฟังซีดีอยากฟังเพลงก่อนหน้านี้เอา
ก็
เอาดินสอเสียบ
ดินสอจิกตรงกลางแล้วหมุนนะฮะหมุนซีดี
อันนี้มัน เสร็จก็หมุนไป
เอาเหรอ มันติดอ่ะ
ปะโถเอ้ยนี่ถ้ามันยืดเอาไปแช่ตู้เย็นนะ
เอาไปแช่ตู้เย็นด้วยแผ่นจะได้ไหม เทปเหมือนกั
เออ
นะฮะ
มันย้อนกลับหลังเหมือนว่าเราแบบเรามีซีดีอยู่เลยอ่ะ
ก็
อ่า
ถูกต้อง นี่ไงนี่คือความเจ๋งที่เหนือใครแน่นอนใน
ถูกต้อง
True Vision Anywhere เพราะว่าคุณสามารถจะรับชมรายการที่คุณชอบเนี่ยแบบย้อนหลังได้ด้วย
อืม
ใช่
ใช่แล้วรายการสด2ชั่วโมงค่ะและรายการทั่วไป2วัน
นะฮะ
ว้า
ไม่จริงๆรายการสดก็2วันได้นะ
ก็ใช่ก็เหมือนกันก็คือ2ชั่วโมงกับ2วันได้อันนี้อดีตอนาคตก็ดูได้
2 วันได้นะ ถูกต้อง
ฮะ
คือแบบดูสดๆอ่ะ
รายการสดเนี่ยเหรอ ดิฉันต่อไปจะดู
จริง
True Vision Anywhere แล้วแบบเอออยากดูรายการสยามเด็กเล่นก่อนชาวบ้าน
แต่ว่ากลับถึงบ้านตอนบ่ายโมง
เอออยาก
ๆอ่า
รายการมา 5 โมงเย็น
ดูแล้วอยากดูเลยอ่ะ
คุณดูก่อนได้เลย
ก่อนเลย
ดิฉันก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบอกคุณแจ๊คคุณแจ๊คมาจัดรายการให้ดิฉันดูหน่อยอย่างนี้
น่าจะเป็น HD
HD มาก
เออ
แล้วแน่นอน
สดสดต่อหน้า
แล้วคมมาก
คมแล้วผมบอกเลยเมื่อวานผู้บริหารบอกแล้วว่าภายในอีก 90 วัน
ค่ะ
True Music จะกลายเป็น
ค่ะ
HD
ว้า
ไอ้ยา
วอ่ะอยู่ที่นี่แหละซื้อครีมนะ นะโอเค
เดี๋
ใช้ครีมอะไรต้องไปบอกพี่แจ๊คด้วยนะคะ
ค่ะ
ยวเจพาหนูไปซื้อหน่อยนะหนูก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
นะคะเออดีจังเลยดีจังเลย
นะ โอเคนะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์พิเศษที่อยากจะแชร์กับทุกคนได้ฟังแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนนะลองมีประสบการณ์พิเศษด้วยตัวเอง
ค่ะ
ด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ True Vision Anywhere
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าวันนี้ใครที่ดาวน์โหลดแล้ว
อืม
วันนี้ผมมีโค้ดครับที่ให้คุณดูฟ
นี่
รีๆ
ของฟรีของฟรี
นะฮะ ของฟรีของฟรีนะครับ
yeah.
เดี๋ยวให้พัชชา